ค่ะเช้าวันนี้นะคะ 8 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ก็มีจัดส่งคูโบต้า L4708 ตัวคานโค้ง 1 คันนะคะ ปลายทางภูพานค่ะ กาฬสินธุ์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมทั้งคันค่ะ สวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ ยังไงก็ไปค้ำไปคูณ ไปขนเงินขนโชคต่างๆ เข้าที่บ้านลูกค้าเยอะๆนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี 0804141669 0850876581 นะคะ ติดต่อเราได้ 2 เบอร์หลักนี้เลยค่ะ รถไถมือสอง และอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถของจังหวัดอุดรธานีค่ะ B2140S นะคะ ตัวนี้เป็นรถกลุ่มเข้าร่องอ้อยค่ะทำสวนอ้อยไร่อ้อยนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 64 มากับตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนมาโครงการอ้อยมาเป็นสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ สีเดิมทั้งคัน คันนี้ 133 ชั่วโมงค่ะ 229,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ B2140S ค่ะ ตัวรถแล้วก็โรตารี่ค่ะ ตรงตามรุ่นของเขานะคะ ขนาด 85 เซน คันนี้ก็ เดี๋ยวนะ คันนี้ก็สีเดิมทั้งคันนะคะ 199,000 บาทค่ะ 199,000 บาทค่ะ L3218 เป็นตัว SP นะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็ไอ้ไส้แป๊บนึง แล้วก็เป็นผานบุกเบิกตรงตามรุ่นของเขาอีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 329,000 บาทจดปี 65 นะคะ L5018 คันนี้เป็นตัว SP ค่ะ จดปี 64 ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนตราช้างตรงตามรุ่นของเขาค่ะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่ ยางหลัง 80% ค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ 499,000 บาทค่ะ 5018 เป็นตัว DT ค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีเป็นผานบุกเบิกมาให้นะคะ หากไม่อยากได้ผานบุกเบิกก็สามารถเป็นผานพวนได้นะคะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่1คู่ยางหลัง 80% ค่ะ สวยๆเลย 119,000 บาทค่ะ L5018 คันนี้เป็นตัว SP ปี 66 ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนตราเพชรสินค้าใหม่ใบ 24 นิ้ว 5 ใบใส่ให้นะคะ หน้าหลังตามเดิมเลยค่ะ สวยๆสวยเดิมทั้งคัน สีเดิมทั้งคันนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 539,000 บาทค่ะ 4018 SP ปี 64 ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนตาช้างตรงตามรุ่นของเขานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 389,000 บาทจ้ะ จ้าไอ้ไส้เอาไปเลย L คันนี้ L4018 เป็นตัว SP มาเป็นตัวเปล่านะคะ มาเป็นตัวเปล่า 319,000 บาทค่ะ เป็นตัวเปล่า 319,000 บาทนะคะ ตัวนี้ 4018 SP รถตักตัวนี้ปี 66 200 กว่าชั่วโมงอยู่ ไอ้บ่ต้องเอาออกเด้อ หรือคันเอาออกก็ต้องเอาไปไว้ในกล่องเครื่องมือก็ได้ จังบ่หาย
เฮ็ดยังครับ
เออ เอาถอยออกไปก่อน ตัวนี้อยู่ที่ 459,000 บาทค่ะ 459,000 บาทนะคะ เป็นรถตักชุดตักถังถ่วงปี 66 MU 4902 ค่ะ MU 4902 ปี 64 85 ชั่วโมง ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วมีผานพวนสวยเดิมทั้งคันเลยค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 549,000 บาทค่ะ L4508 DI Special ยางใหม่ 4 เส้น เก็บเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 269,000 บาทค่ะ L3608 ตัว DT เสากลมค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ 249,000 บาทค่ะ L5018 เป็นตัว DT ปีตัว DT ตัวนี้ไม่ปี 60 ก็ 61 นะคะ ตัวนี้ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็จะมีผานพวนให้ 389,000 บาทค่ะ 389,000 บาทค่ะ เดี๋ยวรอเก็บเช็คก่อนนะคะ ตัวนี้ L3608 ตัว DT เสากลมนะคะ มาแบบคานโค้งค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็ผานพวนอยู่ที่ 339,000 บาทค่ะ 50 คันสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นตัว DT มาเป็นรถตักค่ะ มาเป็นรถตัก แล้วก็มาเป็นผานพวนไม่มีถังถ่วงนะคะ สวยๆเลย 439,000 บาทปี 63 นะคะ ตัวนี้สวยๆเลย จอห์นเดีย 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 5610 เฮียแกลงเท่าไหร่เนาะจอห์นเดียเนี่ย ถ้าดูราคาหรือว่าจำราคาไม่ผิด ตัวนี้ 339,000 บาทนะคะ หากราคา ตัวนี้ แม่ค้าไม่ confirm เรื่องราคานะคะ อาจจะคลาดเคลื่อนเฉพาะตัวจอห์นเดียร์นะคะ 339,000 บาทค่ะ ฝากไว้ก่อนนะคะสำหรับจอห์นเดียร์5610 ค่ะ คันนี้สามารถติดต่อเฮียแกโดยตรงได้เลยที่ 085-087-6581 ค่ะ ส่วนกลุ่มของ ตัวคูโบต้าที่แม่ค้ารีวิวมาตรงนี้ก็คือราคาตามที่แม่ค้าแจ้งเลยค่ะ ตามที่แจ้งเลยนะคะ ตัวนี้โปรโมชั่นลดให้ทุกคันคันละ 10,000 บาท เช่นเดิมค่ะ จัดส่งให้ฟรีในระยะ300 กม.แรกนะคะ ก็มีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยทั่วประเทศค่ะ ตัวนี้ ฝากไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้เอาแบบไม่ยาวค่ะ เอาแบบไปเร็วๆ อุปกรณ์ต่างๆค่ะ ก็มีเหมือนเดิมนะคะ ตัวผานพรวน ตัวตัดหญ้า ตัว ริปเปอร์ ตัวขุดมันต่างๆนะคะ ตัวนี้ 0804141669 ค่ะ ติดต่อแม่ค้าโดยตรงเลยนะคะ รีวิวเองขายสินค้าเอง จัดส่งสินค้าเองไม่มีเซลล์นะคะ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ